ทุกคนครับ นี่คือหนังสือพิมพ์ครับ ทุกคน อ่านหนังสือพิมพ์กันล่าสุดเมื่อไหร่ครับ วันนี้ผมไปซื้อมาเมื่อเช้าฉบับสิบบาทไปดูว่าหนังสือหนังสือพิมพ์สมัยนี้เป็นไงในเนื้อหาข้างในมีคอลัมน์อะไรบ้างครับ เพราะผมเชื่อว่าหลายๆคนอ่านข่าวผ่าน ออนไลน์กันหมดแล้วครับ มาดูครับมาดูครับ หน้าแรกครับ นะครับ หน้าที่สอง ก็จะมีคอลัมน์นู่นนี่นะครับ นี่มีล้อเลียนการ์ตูนการเมืองยังมีเหมือนเดิมครับ อ่า
เหมือนเดิม
นี่ครับ แล้วก็มีหน้านี้ข่าว บุคคลข่าวอะไรก็ว่านไปนะครับ นี่ครับ ก็ยังมีการ์ตูนล้อเลียนเหมือนเดิมนะ โอเค แล้วก็ ข่าวทั่วไปนู่นนี่นะครับ คือ แล้วก็ต่อไปฉบับนี้เป็นกีฬานะครับ เป็นฉบับกีฬามีอยู่กี่หน้าครับหนึ่ง นี่ครับข่าวกีฬาทั่วไปหนึ่งสองแล้วก็เป็นข่าวบันเทิงครับ ก็โดยรวมนะครับ จำนวนหน้าลดลงนะครับ เพราะไม่ไม่ค่อยมีใครได้ใช้บริการอ่านหนังสือพิมพ์นี้แล้ว ยังไงก็อยากรู้ครับทุกคนอ่านหนังสือพิมพ์กันล่าสุดเมื่อไหร่นะครับ